กลับมาพบกับล้วงลึกข่าวร้อน ข่าวร้อนล่าสุดก็แหมเมื่อวานนี้ก็มีคำสั่งใหญ่ท่านผู้ชมเป็นคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งออกมาให้พันตำรวจเอก ทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมหยุดปฏิบัติหน้าที่ในส่วนของการควบคุมกรมสอบสวนคดีพิเศษ ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ทางการเมืองเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยแหมเป็นต้องย้อนกลับไปแบบนี้ว่าที่มาที่ไปของเรื่องนี้สืบเนื่องจากกรณีที่ก่อนหน้านี้ใครตามกันอยู่ก็มีคดีเรื่องของการ สืบสวนเรื่องของการฮั้วการเลือกตั้งสว เรื่องนี้เนี่ยเรียกว่าแหมกลายเป็นมหากาพย์เรียกว่าทางการเมืองเพราะว่ามีการร้องกันหลายขั้วหลายเรื่อง อีลุงตุงนางกันไปหมดแต่ว่า ประเด็นของเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นจากกรณีที่ ก่อนหน้านี้เนี่ย ทางเรียกว่าคณะกรรมการคดีพิเศษที่มีคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นประธานแล้วก็มีตัวพันตำรวจเอกทวีนี่แหละเป็นรองประธานคณะ กรรมการคดีพิเศษเนี่ยได้มีการรับคดีฮั้วเลือกตั้งสวเข้าไปเป็นคดีพิเศษ หลังจากนั้นเนี่ยก็ปรากฏว่า เมื่อ คณะกรรมการคดีพิเศษมีการรับเรื่องนี้เข้าไปเนี่ยก็เลยทำให้เกิดเรียกว่าความไม่พอใจของกลุ่มที่เป็นเรียกว่าถูกร้องก็คือกลุ่มสวเอาง่ายๆก็คือกลุ่มสวสายสีน้ำเงินเนี่ยก็มองว่ารัฐบาลเนี่ยใช้เครื่องมือของคณะกรรมการสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยเรียกว่ามาจับเรื่องนี้เพื่อให้ประเด็นการเมืองที่สุดก็เลยทำให้สวเข้าชื่อกันจำนวนเก้าสิบสองคน ยื่นเรื่องไปถึงประธานวุฒิสภาส่งเรื่องต่อไปให้ ศาลรัฐธรรมนูญส่งไปให้กกตและกกตก็ส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเรียกว่ามีคำวินิจฉัยว่า ความเป็นรัฐมนตรีของทั้งสองคนก็คือตัวคุณภูมิธรรมแล้วก็ตัวพันตำรวจเอกทวีเนี่ยสิ้นสุดลงเพราะว่าเข้ามาเรียกว่าก้าวก่ายเข้ามาแทรกแซง ใช้คณะกรรมการคดีพิเศษเนี่ยเข้ามารับลูกเกี่ยวกับเรื่องนี้ทำให้คดีเลือกตั้ง หัวเลือกตั้งสวเนี่ยกลายเป็นคดีการเมืองไปเรื่องนี้ก็เรียกว่าแหมทางสวเก้าสิบสองคนก็เรียกว่าตัวตึงเลยล่ะแล้วก็ไม่ยอมแล้วก็เข้าชื่อกันอย่างที่บอกก็เสนอไป ก่อนหน้านี้ก็มีการเสนอ คำร้องดังกล่าวนี้ไปถึงศาลรัฐธรรมนูญแล้วแล้วก็ล่าสุดเมื่อวันที่สิบสี่เนี่ย ก็มีการเรียกว่าส่ง เนื้อหาเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวนี้ไปให้ศาลรัฐธรรมนูญปรากฏว่าไม่ทันไรท่านผู้ชมหลังวันที่สิบสี่ช่วงบ่ายเนี่ยก็มีคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญออกมาโดยคำสั่งเนี่ยหลักใหญ่ใจความเนี่ย ในตัวของเอ่อคำสั่งที่ออกมาเนี่ยก็บอกว่า เรื่องของเอ่อตัวภูมิคุณภูมิธรรมเนี่ยตัวศาลเนี่ยก็ไม่ได้มีคำสั่งอะไรเป็นพิเศษแต่ว่าสำหรับตัวพันตำรวจเอกทวีเนี่ยศาลสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่โดยเฉพาะในส่วนที่เป็นของการควบคุมการปฏิบัติงานของกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า dsi เพราะว่าฝ่ายผู้ถูกร้องเนี่ยเรียกว่ามีการส่งข้อมูลเพิ่มเติมไปว่าตัวพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเนี่ยเรียกว่าเข้าไปใช้อำนาจความเป็นรัฐมนตรีเนี่ยแทรกแซงกดดันแล้วก็เรียกว่าทำให้กระบวนการสืบสวนสอบสวนของ dsi เนี่ยเรียกว่าตกเป็นเครื่องมือของฝ่ายการเมืองเรื่องนี้พอส่งเรื่องเข้าไปเนี่ยตัวศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็เรียกว่าแหม พินิจพิจารณาแล้วก็ออกคำสั่งโดยฉับพลันเลยให้พันตำรวจเอกทวีเนี่ยเรียกว่าหยุดปฏิบัติหน้าที่นี่ก็เรียกว่าเป็นเรื่องใหม่แล้วก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไม่เคยมีนะท่านผู้ชมที่อยู่ๆเนี่ยตัวศาลรัฐธรรมนูญจะเรียกว่าสั่งให้รัฐมนตรีที่กำกับดูแลหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งเนี่ยเรียกว่าต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่ามีกรณีแบบนี้ไหมแต่ว่าเท่าที่นึกออกเนี่ยก็เพิ่งมีคดีนี้แหละเป็นคดีแรกที่มีการออกคำสั่งแบบนี้ของศาลรัฐธรรมนูญออกมาเรื่องนี้ก็เลยทำให้แหม่ฝ่ายเรียกว่าคนที่ เป็นเรียกว่าฝ่ายสอบสวนก็คือฝ่ายของ รัฐบาลโดย ตัวคุณทวีเนี่ยก็เรียกว่าเสียรังวัดไปพอสมควรแต่ว่าล่าสุดเนี่ยตัวคุณทวีก็ออกมาให้สัมภาษณ์ในลักษณะบอกว่าก็ไม่เป็นไร เคารพศาลแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเหมือนกันเพราะว่าจะได้หมดข้อคอรหาแล้วก็ยืนยันว่าตัวเองเนี่ยไม่เคยเข้าไปล้วงลูกคดีนี้ไม่ว่าจะทำให้คดีเดินหน้าหรือคดีถอยหลังแต่ว่าในส่วนของสวเนี่ยเขาก็มองว่านี่แหละคดีนี้ที่มันมีลับลมคมในก็เพราะว่าคุณทวีนี่แหละมาเรียกว่าใช้อำนาจความเป็นรัฐมนตรียุติธรรมเนี่ย นำ dsi เนี่ยเข้ามาเป็นเครื่องมือทางการเมืองแล้วก็ไล่ล่าไล่ทุบไล่รื้อไล่ล้าง ตัวสวซึ่ง ในทางการเมืองก็รู้อยู่ว่าเป็นสวฝ่ายสีน้ำเงินเรียกว่ากรณีดังกล่าวเนี่ยแหมก็เลยกลายเป็นเรื่องใหญ่ทางการเมืองตอนนี้ฝากฝั่งของ dsi ฝากฝั่งของกระทรวงยุติธรรมฝากฝั่งของคณะกรรมการคดีพิเศษก็ถูกฝ่ายการเมืองถูกคนคอการเมืองนี่มองว่าเป็นฝ่ายของสีแดงก็คือฝ่ายของพรรคเพื่อไทยต่อสู้กับฝ่ายสีน้ำเงินซึ่งฝ่ายสีน้ำเงินนี้ก็ถูกอุปมาอุปไมยสวเก้าสิบสองคนนี้แหละว่าเป็นฝ่ายสีน้ำเงินก็ถือว่าเป็นสงครามตัวแทนระหว่างสองพรรคสองสีระหว่างสองฝ่ายก็คือฝ่ายสีแดงที่นำโดยพรรคเพื่อไทยซึ่งก็เรียกว่าใช้ dsi เนี่ยเป็นเครื่องมือแล้วก็ฝ่ายสีน้ำเงินก็คือพรรคภูมิใจไทยที่มีเก้าสิบสองสวในสภาสูงเนี่ยเรียกว่าเป็นเครื่องไม้เครื่องมือก็ต้องดูกันว่าที่สุดปลายทางของเรื่องนี้จะจบลงยังไงถึงขั้นเรียกว่าจะประหัตประหารกันให้สิ้นชีพกันไปเลยหรือยังไงเพราะว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็เรียกว่าเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเหมือนกันทั้งเพื่อไทยทั้งภูมิใจไทยรบกันข่าวนี้ก็เรียกว่าแหมคนที่ลำบากก็คือฝ่ายรัฐบาลนี่แหละถ้าถึงขั้นแตกหักกันก็ไม่รู้ว่ารัฐบาลนี้จะอยู่ปันยังไง